เฮ้ยนั่นศัตรูนี่หว่าบ้าเฮ้ยมันเห็นเราปะวะอุตส่าห์จะมาเดินเล่นแถวนี้ โอ้ไม่นะเราเจอ ปืน นี่มันปืน AK47 นี่ ว้าวแถมยังเจอปืน K98K อีกด้วย สุดยอดไปเลยอ่ะ โอเคตอนนี้ศัตรูขวดน้ำที่ไม่เห็นเรานะ โอเคฉันจะมาตั้งแคมป์อยู่แถวนี้ก่อนแล้วกัน เพื่อรอพลทหารของเพื่อนฉันมา ว้าวเหมือนปืนตัวนี้จะยาวอยู่ที่70กว่าเซนติเมตร ตัวแมกกาซีนเป็นตัวเก็บกระสุนเท่านั้น ถ้าจะใส่กระสุนจริงๆต้องใส่ตรงนี้ ลานชักอยู่นี่ ลั่นไกอยู่นี่โอ้พระเจ้าจอร์จมันดีมากเลยอะ โอ้แต่เสียดายนะ มันเป็นพลาสติกหมดเลยอะมีแค่เป็นส่วนที่มันเป็นเหล็กก็คือลานชักกับพวกน็อตต่างๆว้าวแต่แค่นี้ก็ดีละ โอเค คราวนี้แหละฉันจะจัดการกับพวกแกให้ได้เลยนะ ฉันจะอยู่บังเกอร์ตรงนี้แหละ ไปดูกันครับ โอเคเหมือนระยะห่างจะประมาณ 2-3 เมตร โอเค กระสุนได้อยู่ โอเค ไปดูนัดแรกกันว่าฉันจะยิงโดนหรือเปล่า นัดแรกล้ม เฮ้ยมันยิงมามันยิงมา ตาฉันบ้างละ พัดเป้าหมาย โดน นั่นนี้แหละ โดนแน่นอน เสร็จแล้วเรารอดแล้วซ้ำเพื่อความชัวร์ โอเค ว้าวปืน AK47 แรงมากเลยแต่ความแม่นยำค่อนข้างที่จะต่ำ ว้าวโอเคก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ ฉันว่าฉันจะพักอยู่นี่ก่อนเผื่อพวกมันจะมาอีกโอเคนอนพักก่อนแล้วกัน เฮ้ย มันมาเพิ่มหมดเนี่ย โอเคฉันพร้อม หากระสุนหมดไม่นะ แต่ดีเรายังมีปืน K98K ว้าวเหมือนปืนนี้จะยาวอยู่ที่ประมาณ 70-80 เซนติเมตร อุปกรณ์เสริมค่อนข้างที่จะพังหมดแล้วเลยเหลือแค่นี้ ว้าวสุดยอดมากเลย เป็นพลาสติกหมดเลย ว้าวแถมตรงนี้ยังมีกระสุนมาให้ด้วยแล้วก็แมกกาซีนกระสุนมีมาให้5นัดใส่ได้5นัด วิธีการใส่กระสุนก็คือนำกระสุนเจลมาใส่ตรงนี้ ใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้วก็นำมาใส่ที่แมกกาซีนปุ๊บ ลานชักจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคฉันพร้อมแล้วล่ะ โอเค ฉันพร้อมแล้ว ฉันว่าฉันจะยิงฝั่งขวาก่อน เป้าหมายโดน โอเค ฉันจะยิงตัว ด้านซ้ายสุดก่อนละกัน โอเคโดน โอ้ยมันยิงใหม่แล้วอะไรวะเนี่ย ตาฉันบ้าง โดน สุดยอดไปเลย ยิงซ้ำเพื่อความชัวร์ โอเค ว้าวปืนคา 98K ดีมากเลย แต่ว่าความแรงไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่ความแม่นยำเอาไปเต็ม100เลย ว้าวเหมือนภารกิจเราสำเร็จแล้วนะ เย้ กระสุนเป็นแค่ตัวเก็บกระสุนเท่านั้น ทุย เอาใหม่ ตาฉันมั่ง เอากระสุนไม่ออก ท่านผู้ชมคิดไงก็คอมเมนต์ได้นะครับผม โอเค วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ